น้องเอมอยู่ข้างนอกทำงานอยู่ครับเอ๊ะน้ำเสียงเราผิดปกติเหรอเพราะฮัลโหลเอมเป็นไงพ่ออย่า panic นิ่งก่อน รู้สึกเหมือนแก่กว่าเดิมเยอะเลยอะทำไม
เห็นบอกว่าอยากเล่นภาพยนตร์ด้วยกันกับลูกลูกเอมีงานติดต่อเข้ามายัง
ยังครับ อย่ามา ไม่หรอกเล่นกับลูกหรือเล่นกับใครก็ได้ครับมันเหมือนกัน
ซึ่งตัวเอมเองเขาก็บอกว่าเขาก็กดดันเหมือนกันที่มีพ่อเป็นพี่ดู
ช่วยไม่ได้ครับ
ว่าเรา
ถ้ามันเป็นความกดดันคุณเป็นผู้เลือกคุณจะเลือกว่าอ๋อถูกกดดันก็ได้คุณจะเลือกไม่ถูกกดดันก็ได้คุณเลือกไม่เกิดไม่ได้ไงเมื่อคุณเกิดมาเป็นลูกของใครคนใดคนหนึ่งแล้วอ่ะคุณจะได้ประโยชน์จากเขาหรือคุณจะได้โทษจากเขาคุณก็ต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองผมไปทานข้าวเซ็นทรัลแจ้ง ร้านญี่ปุ่นแล้วก็ มันก็บู๊คนอายุมากก็จะแบบเราหน้ามืดหรือเปล่าตามสูตรเป๊ะเลยเรารู้เลยอ๋ออายุเราได้แล้วเว้ย เฮ้ยมันก็เห็นโคมไฟแกว่งไปแกว่งมาก็เอาไม่ใช่เว้ยยอมรับว่าเราไม่มีชุดความรู้ว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวจะต้องทำไงจะวิ่งหรือจะมุดใต้โต๊ะก็มีฝรั่งมุดใต้โต๊ะมีคนไทยเริ่มวิ่งแล้วระหว่างคิดไปคิดมาว่าทำไงเราก็ระแวงในหัวขึ้นมาว่า มันจะเจ๊งตอนแกกำลังเอายังไงเอายังไงเนี่ยจะทำไงก็ต้องทำสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยน้องบ่อยผู้หญิงก็วิ่งมาบอกพี่คะควรจะวิ่งไปหาที่ปลอดภัยนะคะแล้วเขาก็วิ่งนำไปเลย ผมก็ ตังยังไม่ได้จ่าย แต่บอยนำเราวิ่งตามไม่ผิด ก็วิ่งตามเขาไป ก็ออกไปนอกข้างนอก แล้วก็จะกลับเข้ามาก็กลับไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็
อืม
เข้ามาดูแลแล้วไม่ให้เข้าก็วันรุ่งขึ้นพอดีผมไม่มีงานผมก็เลยต้องกลับไปจ่ายค่าอาหารเพราะรู้สึกไม่ดี
เรายังจ่ายเนาะ
ไปจ่าย
หลายๆร้านเขาก็ให้กินฟรี
เออ
ไม่เขาไม่เอา
อ๋อ
ที่จะเล่าคือเขาไม่เอาเขาบอกว่าไม่เป็นไร ไม่มีใครอยู่เคลียร์ดังนั้นแล้ว ก็เลยโอเคขอบคุณครับก็ไปนั่งโต๊ะเดิมเลย
เออ
สั่งเหมือนเดิมเลย เพื่อไม่ติดค้างนะอุดหนุนแกใหม่ก็ได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอกลับไปสำรวจบ้านอะไรเป็นยังไงบ้าง
บ้านผม
ใช่
ไม่เป็นยังไงครับ สบายดีครับ
ปกติดีใช่ไหมคะ
บ้านไม่ค่อยน่าจะเป็นอะไรไหม
อืมส่วนใหญ่บ้านไม่เป็นไร
ก็แต่ว่าในครั้งหนึ่งตอนนู้นน่ะจำได้ไหมที่เชียงใหม่มีแผ่นดินไหวแล้วก็มาถึงกรุงเทพอ่ะ เขาก็มีการพูดกันว่าอย่าไปมองที่ขนาดตึกว่า สูงหรือเตี้ยแต่ให้อย่างหนึ่งที่เป็นหลักการก็คือถ้าเลยปี 50 เนี่ยมันจะมี กติกาของวิศวกรรมว่าจะต้อง สร้างอาคารให้ทนแรงแผ่นดินไหวด้วยกี่ริกเตอร์ก็ว่าไป
แล้วอย่างน้องเอมนี่อยู่คอนโดไหมคะหรือว่า
น้องเอมอยู่ข้างนอกทำงานอยู่ครับ
จังหวะนั้นเรามีโทรไปหาลูกเลยไหมคะหรือว่าวิ่งตัวเองก่อน
ก็วิ่งออกมาก่อนแล้วก็โทรครับ โทรระหว่างวิ่งไม่ดีเดี๋ยวหกล้ม
คือพี่ดูอยู่คนเดียวทานข้าวคนเดียว
ที่ไม่ดีคือเอ๊ะน้ำเสียงเราผิดปกติเหรอเพราะฮัลโหลเอมเป็นไง พ่ออย่า panic นิ่งก่อน รู้สึกเหมือนแก่กว่าเดิมเยอะเลยอะทำไมโดนเด็กพูดอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าทำไมมันพ่อดูเหมือนแพนิคเหรอ เมื่อกี้แม่มาโทรมาก็เป็นอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออย่างเรื่องนี้เกิดขึ้นมันสอนอะไรในตัวเราบ้างไหมครับ
สอนอะไร จริงๆมันสอนให้เราตระหนักว่า บางทีเราเข้าไปในบางสถานที่เขามีการแจ้งว่าทางออกฉุกเฉินอยู่งี้นะสมมุติคุณเข้าไป
อืม
ในอาคารบางที่ที่เขาจะจัดสัมมนาหรืออะไรเขาก็จะบอกว่าทางออกฉุกเฉินมีตรงนี้นะ
อืมอืม
โปรด ฟังเขาอย่างตั้งใจแล้วก็ ลองหลับตาเพราะว่าถ้าเกิดไฟไหม้ เราไม่เห็นทางไฟมันจะดับหมดเลยแล้วเราอยู่ในอาคารปิดไม่มีหน้าต่าง คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยคุณก็บอกว่าหนีได้หนีได้ลองหลับตาแล้ววิ่งดูดิ เพราะฉะนั้นต้องให้ความใส่ใจเครื่องบินเขาก็จะบอกว่าให้อย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมขึ้นเรือเขาก็จะบอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ออกไปทางไหนยังไง
อืม
ก็เหล่านี้ครับก็แปลว่าเขาทำมาจากประสบการณ์ที่มีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตมาแล้วนะจึงเกิดเป็นชุดความรู้มาฝากทุกคนว่าต้องพิจารณาจริงๆนะ พอถ้าไม่ใส่ใจอยากพูดก็พูดไปไม่สนใจพอมันมีเรื่องมันหนีไม่ได้ไง
อืม
เหตุการณ์นี้มันทำให้พี่ดู panic บ้างไหมคะ
ไม่เลยพี่เป็นคนที่แบบไม่ตกใจเลยครับ <laughs> ก็มีบ้างแหละครับ ก็ต้องควบคุม
แล้วอย่างการแจ้งเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ พอแบบว่าจะ
อันนี้จะให้ไปด่าเขาใช่ไหม
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าอยากมีประสบการณ์หรือว่าพี่ดูไปต่างประเทศแล้วแบบเออเห็นว่า
ในมุมมองของพี่ตู่ดูมองว่ามันมี
มัน
มันมีระบบ
เคยได้ยินว่าใช่มีก่อนหน้านี้เราเคยมี สึนามิเราก็เซตระบบแจ้งเตือนเรื่องคลื่นเรื่องอะไรมาแล้วว่าถ้ามันเกิดแผ่นดินไหว ที่ประเทศอื่นไอ้ผลที่มันจะตามมาถึงเรามันมีเวลาเป็นนาทีถ้าเราบอกประชาชนได้ก่อนก็จะดีขอบคุณครับ ก็เหมือนมีการ เฮ้ยตอนตื่นเต้นมันจะแบบเฮ้ยเราต้องทำระบบเราต้องมีอะไรแล้วพอมันเลยไปอ่ะ เราก็ลืมไป
เหมือนตั้ง
ลืมทั้งคนทำลืมทั้งคนที่อยากควรจะได้รับการแจ้งเตือน
เหมือนตั้งแต่สึนามิเขาก็รัฐบาลชุดนั้นเหมือนอาจจะรับปากว่าจะมีการแจ้งเตือนแต่ก็ยังไม่มาถึง
ก็นั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ก็ไม่มองว่าเป็นไงมันเหมือนแบบพอมันเลยไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
เรามองว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้เหมือนคนในโซเชียลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาเตือนกันเองอย่างเงี้ยพี่ดู เราไม่ได้รับ
อันนั้นเป็นกลไกธรรมชาติที่มันก็ต้องเกิดขึ้นอย่างนั้นอยู่แล้วสมมติไม่ถ้าไม่มีโซเชียลเราเป็นมนุษย์อยู่ในป่าเผ่าเดียวกันมันก็ต้องตะโกนบอกเฮ้ยข้างบนถล่มลงมาแล้วนะเว้ยวิ่งไว้พวกเรามันก็ต้องอันนี้มนุษย์ทุกคนมันก็ต้องช่วยเหลือกันแบบนั้นอยู่แล้ว ก็ดีแล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วก็ส่งเสียงบอกไปว่าอะไรที่มันทำได้ดีกว่านี้ก็ทำหน่อยนะคนที่รับผิดชอบทำหน่อยนะครับ
ในอนาคต
ครับ
อ่า
ถามถึงงาน
ไอ
ในวงการเห็นบอกว่าอยากเล่นภาพยนตร์ด้วยกันกับลูกน้องเอมมีงานติดต่อเข้ามายังพี่
ยังครับ เยอะมาก ไม่หรอกเล่นกับลูกหรือเล่นกับใครก็ได้ครับมันเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ดีหมดเพราะว่า จากประสบการณ์เนี่ยทุกละครทุกซีรีส์ทุกภาพยนตร์เนี่ยเราได้อะไรที่เป็นความรู้ที่ไม่เหมือนเดิมเสมอแม้แต่แค่เปลี่ยนผู้กำกับคุณก็จะเห็นวิธีทำงานวิธีคิดวิธีมองผมว่า สิ่งที่ สำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์คนอื่นที่เราจะได้ประโยชน์จากเขาคือความคิดของเขาเป็นเรื่องที่ดีงามถ้าเราหัดพิจารณาอย่างให้เกียรติอย่างเคารพแล้วก็อย่างตั้งใจเราก็จะได้ประโยชน์นั้นๆกับทุกงานนะครับ
ค่ะตอนนี้
อืมไอ อย่างตัวพี่เอมเองเนี้ยตอนนี้เขาก็คือเหมือนแบบงานเข้ารัวๆพี่ดู
อืม
เหรอ
เขามีแบบว่า อ๋อ
เดินแบบแล้วนะพี่ดู
อ๋อ เออเขามีมาปรึกษาเรื่องการแสดงเราบ้างไหม
เพราะ
อ๋อไม่ ก็เขา ในโลกสมัยนี้มันมีกลไกของมันอยู่แล้วว่าเมื่อจะทำให้เกิดนักแสดงคนหนึ่งขึ้นเนี่ย โดยมาตรฐานที่แต่ละบริษัทเขาทำเขาก็จะมีโค้ชมีครูมีอะไรต่างๆนานาซึ่ง สำหรับผมเนี่ย การค่อยๆเลือกไม่ใช่ เหมือน อะไรดีอะก๊วยเจ๋ง มังกรหยก มีอาจารย์ 7-8 คนผลคือเจ๊งกระบงไง มันจะตีกันไอ้คนนี้สอนอย่างนี้คนนั้นสอนอย่างงู้นผมก็ไม่อยากให้มันเกิดกลไกแบบนั้นก็คุณก็ต้องเลือกกับสิ่งที่เขาเลือกมาแล้วว่าคุณควรจะได้โค้ชคนนี้ครูคนนั้นสอนแบบนี้เป็นแบบนั้นไว้เรื่องหน้าค่อยเพิ่มคนอื่นไม่ใช่โผล่ไปทีเดียว10 คนสอนไม่เหมือนกันสักอย่างใครใครใครก็ไม่ไหวก็งง
เออ
คือเราปล่อยให้เขาเรียนรู้เอง
ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้คือตัวน้องปังกว่าผลงาน
ปังมาก เออ
ผลงานกำลังตามมาเรื่องนำความดังนำผลงาน
ก็ มันยังพิสูจน์งั้นไม่ได้เพราะว่าผลงานยังไม่ได้ถูกนำเสนอ
เออ
ซึ่งเท่าที่ผมได้รับรู้เบื้องหลังการทำงานที่เขาทำอยู่อ่ะ ผมมีความรู้สึกว่ามันต้องดีแน่ๆมันต้องดีแบบ
อืม
มั่นใจเลยว่าดี ในมาตรฐานถกลเกียรติวีรวรรณอ่ะ
เออ
อ๋อพี่บอย
ผมรู้สึกได้ถึงสิ่งนั้น
อืม
ในเบื้องหลังของเขาที่ลูกมาเล่าว่าพี่บอยเขารู้สึกดีกับเรื่องนั้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
feedback จากพี่บอยยังไง บอกมาว่ายังไงบ้างคะ
แต่แบบลูกเรา
กับตัวเอง
ก็เป็นอาการของพี่บอยพี่บอยเป็นคนที่ขี้เห่อเหมือนผมเวลามีอะไรที่มันแบบมันได้ดั่งใจอะไรเงี้ยเขาก็จะแสดงออกเขาก็จะพูดเป็นคนแสดงออกในสิ่งเหล่านั้นก็รับรู้ได้ว่า โอเคผมไม่รู้เรื่องว่าเรื่องมันเป็นยังไงการผลงานเป็นไงแต่ดูจากอาการพี่บอยแล้วมั่นใจมาก
อืมกับคนที่เขาบอกว่าเป็นลูกรักช่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ดู
ก็ทุกคนควรจะเป็นลูกรักช่องไหม
<laughs>
ก็ลูกรักลูกรักมีหลายคนได้ครับไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวครับ
เออ
เออซึ่งตัวเอมเองเขาก็บอกว่าเขาก็กดดันเหมือนกันที่มีพ่อเป็นพี่ดู
อืม
ช่วยไม่ได้ครับ
เพราะเราโอ้โห
ถ้ามันเป็นความกดดันคุณเป็นผู้เลือกคุณจะเลือกว่าอ๋อถูกกดดันก็ได้คุณจะเลือกไม่ถูกกดดันก็ได้
อืม
ไม่ผิดทั้งสองแบบแต่ว่า คุณเลือกไม่เกิดไม่ได้ไง เมื่อคุณเกิดมาเป็นลูกของใครคนใดคนหนึ่งแล้วอ่ะคุณจะได้ประโยชน์จากเขาหรือคุณจะได้โทษจากเขา คุณก็ต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองแต่คุณจะแบบโอ้ขอเปลี่ยนใหม่อะไรมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วไงแต่ทุกอย่างมันแก้ไขได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะคือผมไม่ได้สอนว่าให้ต้องทำไงแต่ผมสอนให้เขา หาเองว่าเขาควรจะต้องทำอะไร และไม่เมื่อเขาเลือกแล้ว ไม่ผิด
อืม
เมื่อเลือกเป็นแบบนั้นก็ไม่ผิดที่จะ เลือกเพราะทุกคนเลือกไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่มีใครผิด
เราก็มั่นใจในตัวลูกชาย 100%
ครับ
อืมงานลูกเยอะมากได้เจอหน้าลูกบ่อยไหมคะพี่ดู
ครับ มันน่าจะมีแบ่งแบบว่า ลูกไม่ว่างแล้วจ้างพ่อแทน มันมีระบบนี้ไหม ผมเอา
ต้องมีเนาะต้องมีเนาะ
ไปพ่วงกับเขาก่อนได้ไหม
หรือว่า
พี่ดูสามารถ
พ่อลูกคู่พ่อลูก
ผมเอาไปพ่วงแบบว่าอันไหนมันไม่ว่างได้ไหม
เอออย่างก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่างอนลูกเพราะไม่ได้
งอนลูกชาย
ไม่ได้งอนมัน
เจอ
เนี่ยมัน discredit ผม
เขาบอ กว่าพ่องอนแม่ก็งอนอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้ถึงกับงอนแต่แค่ถามว่างานเยอะเหรอไม่เห็นกลับบ้านเลยนะแค่นี้แค่นี้เองแค่นี้เอง
อันนี้ก็
เล็กๆน้อยๆ
เป็น feel คิดถึงหรือว่าแบบ
เป็น feel แบบเอาพ่อไปทำงานด้วย
เออหรือว่ายังไง
ใช่ ตอนคุณตัวไม่ใช่ต้องไม่ต้องผมไม่ต้องเอาพ่อไปทำงานด้วยตอนคุณเป็นเด็กคุณจะข้ามถนนคุณวิ่งมาหาขอจับมือพาข้ามหน่อย
อ่า
คุณอยากได้นี้ขอพาไปทำนี้หน่อย ตอนนี้แหละ
ถึงเวลาทำงาน
แกจะไม่หาฉันเลยเหรอ
เออจะให้ลูกขายงานให้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ก็เรียกว่าดีใจกับลูกที่เห็นเขามีงานกันประมาณนั้น
ครับครับ ครับก็ทุกคนก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ
อืม